สุราษฎร์ไม่รู้ปันผือสุราษฎร์ไม่รู้ออกหน้าไหนสุราษฎร์มันหนักชาติบ้าจริงมีจุดแข็งกันทั้งสามเลยทั้งสามคนเลยไม่รู้ออกหน้าไหนกำนันศักดิ์ก็เสียงมากกำนันศักดิ์เสียงเก่ามากไม่รู้ว่าออกเสียงออกมากไหมหรือว่าปันปลือเสียงกำนันศักดิ์น่าจะอยู่ไม่ครบแต่ว่าเนาะจากเสียงเดิมครั้งที่แล้วเนาะเสียงที่เป็น FC ประยุทธ์หนุนกำนันศักดิ์เป็นนั่นครั้งนั้นนะถึงมาครั้งนี้มีพลเอกประยุทธ์แล้วถึงหมอนั้นก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคนชอบมากคือภูมิดีเนาะชงได้อันชงออกมามันชงมาคนรุ่นใหม่เลยเนาะถึง FC พรรคก้าวไกลหนุนถึงมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบแต่ว่าเขาไม่ชอบพรรคก้าวไกลนะ FC ก้าวไกลมันชอบอยู่แล้วถูกไหม FC ก้าวไกลในสุราษฎร์มันเลือกแน่กับหมอนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบหมอนี้กันมีคนกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่กันที่ชอบหมอนี้เนาะแต่ไม่ชอบก้าวไกลคนกลุ่มนี้เนาะอยากได้หมอแต่ว่าไม่ชอบก้าวไกลเนาะคนกลุ่มนี้แหละเขาตาเล่ละวันตอนเช้าเนาะคนกลุ่มนี้ต้องตัดสินใจว่าอีทำเปลือเนาะเพราะคนกลุ่มนี้เขาไม่ชอบกำนันศักดิ์เขาไม่ชอบป้าโสเขาชอบหมอคนกลุ่มนี้เนาะแต่เขาไม่ชอบพรรคก้าวไกลคนกลุ่มนี้เลยต้องตัดสินใจตอนเช้าเนาะว่าอีทำเปลือเนาะใจนึงก็อยากได้หมอใจนึงก็ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลนี่ชนะคอยตาเลมตัดสินใจเปลือถ้าตัดสินใจเรื่องหมอถ้าคนกลุ่มนี้ตัดสินใจเรื่องหมอเอาตาต่อเช้าหนุกนี่นะ ต่อเช้าหนุกนะแต่คนกลุ่มนี้ตัดสินใจเรื่องหมอนะบวกกับวิธีของก้าวไกลที่มีอยู่แล้วนะ สุราษฎร์นะในโรยนะถึงป้าโตก็ไม่ต้องแรงเขามีจุดแข็งอยู่แล้วบ้านใหญ่ตัวก็รู้อยู่ว่ามีอะไรนั้นถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นสุราษฎร์ธานีเป็นสมรภูมิที่น่าลุ้นอย่างแรงตรงนี้เอาตา ป้าโสก็ไม่แน่เน้นคนนั้น ชาวบ้านนั้นไม่แน่นั่นชาวบ้านอย่าประมาณนั้นพลิกได้เพนในการเลือกตั้งนั้นถูกไหมล่ะหนุกนัดและพื้นที่นี้หนุกนัดพื้นที่นี้หนุกนัดใครจะเป็นผู้ชนะก็มาลุ้นกันดูถูกไหมล่ะมาลุ้นกันดูแต่ว่าโรยสุราษฎร์ธานี